สถานการณ์ยางพาราตลาดโลก ราคายางพาราพุ่งสูง แนวโน้มราคายางพาราล่าสุด สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามข่าวสารนะครับ สถานการณ์ราคายางพาราตลาดโลกทั้งในส่วนของแนวโน้มนะครับ ราคายางพาราล่าสุดกันเลยนะครับ สำหรับราคาขายยางพาราณตอนนี้นะครับ เฉลี่ยพุ่งไปแล้ว หกสิบสี่ บาทนะครับ ขยับขึ้นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น ซึ่งเร่งปรับในเรื่องของเป้ารายได้นะครับ ทั้งปี หกห้า ที่ตั้งไว้ที่ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ โดยขณะที่จีนนะครับ ล็อกดาวน์ก็ไม่กระทบในเรื่องของออเดอร์ลูกค้านะครับ ในไตรมาสที่ หนึ่งทับหกห้า นะครับ ซึ่งได้ตั้งเป้านะครับ ยอดขายให้กับทางอินเดียนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่น ตัน ซึ่งคิดเป็นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ตันนะครับ ทางนายชูวิทย์นะครับ จึงธนสมบูรณ์ได้พูดถึงแนวโน้มนะครับ ราคายางพาราที่ดำเนินงานในไตรมาสที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเติบโตนะครับมากกว่าเมื่อเทียบเท่ากับช่วงเดียวกันนะครับของปีก่อน แต่ลดลงนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ สี่ทับหกสี่ ซึ่งถือว่านะครับเป็นเรื่องปกตินะครับตามฤดูกาล เนื่องจากไตรมาสที่สี่นะครับมีรายได้และกำไรนะครับที่สูงสุดนะครับ ซึ่งกำไรบางปีนะครับที่สูงมาจากในส่วนของราคาวัตถุดิบนะครับที่ได้มาค่อนข้างถูกนะครับ ในขณะที่เป้าหมายนะครับรายได้จากการขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่ตั้งเป้าไว้ที่ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับและตั้งเป้าหมายที่ปริมาณการขายนะครับอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น นะครับจนถึง ห้าแสน ตัน โดยภายใต้การประเมินราคาขายนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ โดยตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับราคาขายนะครับเฉลี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมาจนถึงปัจจุบันที่มีราคาขายนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ บาทนะครับ ซึ่งปรับเพิ่มขึ้นนะครับมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะครับในภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับรายได้จากการขายจะสูงกว่าเป้าหมายที่วางไว้นะครับซึ่งเป็นไปตามนะครับค่าเฉลี่ยที่สูงขึ้นและหากมีความชัดเจนนะครับจะประกาศในเรื่องของเป้าหมายต่อไปนะครับสำหรับในปี สองพันห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นนะครับมาถึง ห้าหมื่น ตัน รวมเป็นนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ตัน จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่มีกำลังผลิตนะครับหรือปริมาณการขายอยู่ที่ สี่แสนนะครับหกหมื่น ตันนะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับบริษัทได้มีการปรับนโยบายในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าใหม่ด้วยการจำหน่ายภายใต้ประเทศนะครับมากขึ้น ทั้งในส่วนของการจำหน่ายนะครับให้กับทางลูกค้าจีนในฐานเดิมนะครับที่ย้ายเข้ามาตั้งโรงงานในประเทศไทยและได้ลูกค้านะครับผู้ผลิตล้อยางนะครับในสัญชาติไทย ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่นะครับที่สุดของกลุ่มลูกค้าในประเทศซึ่งส่งผลให้นะครับยอดขายเงินได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอดเดิมนะครับและช่วยลดปัญหาในเรื่องของการขาดทุนนะครับและอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้นะครับในส่วนของแผนการดำเนินงานธุรกิจนะครับในตอนนี้นะครับธุรกิจมีปัจจัยบวกเป็นส่วนใหญ่และงบประมาณนะครับในไตรมาสที่ หนึ่งทับหกห้า จะมีการประชุมคณะกรรมการบริษัทนะครับเพื่ออนุมัติงบการเงินและงบประมาณนะครับในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคม หกห้า นะครับ สำหรับเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะครับหรืออัตราแลกเปลี่ยนนั้นไม่ได้มีปัญหาต่อภาพรวมการดำเนินงานของบริษัทแต่อย่างใดเนื่องจากได้มีการเปลี่ยนนโยบายการจำหน่ายสินค้าและยังได้เปลี่ยนการกำหนดค่าเงินดอลลาร์ สำหรับสัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้าจากเดิมนะครับที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้อัตราแลกเปลี่ยนในภาวะเงินบาทอ่อนค่าเป็นผลดีนะครับต่อบริษัทไม่เหมือนปกติทั่วไปนะครับ สำหรับในส่วนกรณีการล็อกดาวน์ของทางประเทศจีนนะครับก็มีความน่าเป็นห่วงอยู่บ้างแต่การล็อกดาวน์นะครับมีเพียงทางเชียงไฮ้และปักกิ่งนะครับที่เป็นเมืองใหญ่แต่ในฐานการผลิตล้อยางนะครับซึ่งเป็นลูกค้าของทาง เอ็น อี อาร์ นะครับ อยู่ที่ทางฉานตงนะครับเมืองเชียงเต่าโดยปัจจุบันนะครับยังมีการค้าขายและทำงานได้ตามปกติและที่สำคัญนะครับยังมีข้อสังเกตว่ายังมีคำสั่งซื้อนะครับจากจีนมาอย่างสม่ำเสมอนะครับเป็นปกติโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยครับ ในปัจจุบันนะครับทางบริษัทมียอดขายล่วงหน้าไปถึงเดือนกันยายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับปัญหาจริงๆที่พบนะครับคือในส่วนของค่าระวางแผงนะครับที่ขึ้นซึ่งทุกผู้ประกอบการนะครับเจอปัญหาแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับและในส่วนของตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่หาได้ยากแต่ในช่วงไตรมาสที่ สองทับหกห้า นะครับตู้คอนเทนเนอร์นะครับเริ่มหาได้ง่ายขึ้นแล้วแต่ในส่วนของราคานะครับไม่ได้ปรับลดลงเลยแต่อย่างในส่วนของไตรมาสที่ หนึ่งทับหกห้า นะครับมียอดขายที่ขายไปแล้วในไตรมาสที่ สี่ทับหกสี่ นะครับและส่งมอบในส่วนของไตรมาสที่ หนึ่งทับหกห้า แต่ในส่วนของตู้คอนเทนเนอร์ที่หาได้ไม่ครบนะครับจึงมีการจัดส่งล่าช้าซึ่งออกไปประมาณ ห้าพัน ตันเท่านั้นนะครับจากเป้าทั้งหมดที่ หนึ่งแสน ตันนะครับซึ่งถือว่าน้อยมาก แต่ก็แลกมาด้วยนะครับในส่วนของราคาขายที่สูงขึ้นอีกด้วยนะครับ เพราะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทิศทางราคาขายโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับซึ่งถือว่าเป็นผลบวกต่อการดำเนินธุรกิจดังนั้นนะครับเมื่อมียอดขายที่เกิดจากไตรมาสที่ หนึ่งทับหกห้า จะยิ่งส่งผลบวกนะครับต่อผลผลิตหรือผลการดำเนินการนะครับในไตรมาสถัดไปให้สูงขึ้น ในส่วนของความคืบหน้านะครับลูกค้าทางอินเดียมีลูกค้าห้ารายนะครับที่ได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพโรงงานไปแล้วโดยลูกค้าสามรายนะครับที่ได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพโรงงานไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมีคำสั่งซื้อเข้ามาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับได้ตั้งเป้าหมายในส่วนของยอดขายไว้ที่ ห้าแสน ตันนะครับโดยยอดขายจากลูกค้าทางประเทศอินเดียนะครับประมาณ ห้าหมื่น ตันหรือคิดเป็นสัดส่วนนะครับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมซึ่งคาดว่านะครับจะทำได้เกินเป้าหมายที่วางไว้ถือเป็นตลาดนะครับที่บริษัทคาดหวังไว้เยอะในอนาคตนะครับเหมือนกับตอนที่บริษัทเข้าไปเจาะตลาดจีนนะครับเมื่อ สิบห้า ปีก่อนที่เคยมองว่านะครับตลาดจีนมีโอกาสเติบโตได้และเป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับตลาดจีนเริ่มอิ่มตัวจึงได้มองหาตลาดใหม่นะครับที่มีทิศทางเติบโตอย่างประเทศอินเดียนะครับตามที่กล่าวมาข้างต้นในเบื้องต้นนะครับมั่นใจว่าจะเจริญเติบโตได้มากนะครับ ซึ่งไม่แพ้กับตลาดจีนนะครับทั้งจำนวนประชากรและประชาชนนะครับที่มีความรู้ที่ดีจึงทำให้ตลาดอินเดียนะครับมีข้อดีค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งนี้นะครับในช่วงไตรมาสที่ หนึ่งทับหกห้า แต่ได้รับปัจจัยในเรื่องของยอดขายที่ทำได้นะครับ ห้าจุดห้าหก ล้านบาทนะครับซึ่งเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับซึ่งมีปริมาณขายอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน ตันเพิ่มขึ้นแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับและเป็นปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนเรือและการขนส่งนะครับที่แพงขึ้นทำให้มีการเคลื่อนย้ายนะครับและการส่งมอบได้ล่าช้า อย่างไรก็ตามนะครับกำไรในช่วงไตรมาสที่ หนึ่งทับหกห้า ลดลงอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนนะครับเนื่องจากมีต้นทุนวัตถุดิบราคาที่ต่ำมากเฉลี่ยต้นทุนนะครับให้ลดลงทำให้ในส่วนของกำไรนะครับลดลงจากไตรมาสก่อน นอกจากนี้นะครับทางฝ่ายวิเคราะห์ยังคาดผลการดำเนินงานในช่วงที่เหลือนะครับของปีนี้ยังดีนะครับจากปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นจากการเลื่อนการส่งมอบนะครับและคำสั่งซื้อจากลูกค้าใหม่นะครับที่ทยอยส่งมอบขณะที่แนวโน้มในส่วนของราคานะครับยังอยู่ระดับที่สูงในส่วนของกำลังการผลิตนะครับคาดว่าจะมีผลผลิตช่วงไตรมาสที่ สามทับหกห้า นะครับรวมถึงในส่วนของธุรกิจใหม่อีกด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ